ทำไมรอนานจังเลยเนี่ย
ไม่ไฟอ๋ออีกประมาณ5 นาทีแหละถึงได้ไป เดี๋ยว ไอ้สายฮัสเลือกสุดเซ็กแค่นี้สิว่าเพื่อจะไปเจอ
รถก็จอดอยู่นู่นต้องเดินย้อนมาย้อนไปนู่น
ก็
เอาไปทำไมล่ะ
Okay.
<laughs>
<laughs> They're not stopping us though.
เข้าไปเราก็ไปด้วยติ
มาเลยเขาไม่หยุดเรา
<laughs>
วิ่งเร็วเร็วเร็ว เร็ว No matter.
ระวังสะดุดนะ เอาเราจะไปโน่นเราจะไปยังไงนี่
ไปนี่ I want to press two.
ข้ามเลยไม่ได้เหรอ
ข้ามเลย ไม่มีรถมาตรงนี้หรอก
เอารถมารถมา วิ่งวิ่งวิ่งอเล็กเล็กวิ่งวิ่งวิ่ง
<laughs>
ต้องเดินย้อนไปโน่นรถจอดอยู่โน่น โอ้ยหอบเลย
ไม่ได้ผิด
ไม่ เอาไม่เอา อ้อ โอ้ย ใจเกือบขาดวิ่งเมื่อกี้